รู้สึกจะเป็นสุภาพสตรีนะครับ ชื่อคุณน้อง
ค่ะ
คุณน้องสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
แต่งงานมาแล้วสี่สี่ปีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ คือปกติแล้วเวลาเอ่อมีเพศสัมพันธ์นะคะ จะรู้สึกเจ็บเจ็บเกือบทุกครั้งนะคะ
หมายถึงว่าตอนที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์หรือว่าตอนที่สอดใส่เข้าไปลึกอะคะคุณน้องคะ
เอ่อช่วงที่มีการสอดใส่ไปประมาณสักสองสามนาทีอะค่ะ
อา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ถ้าสองสามนาทีนี้ก็น่าจะสอดใส่ลึกแล้วนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะหรือว่าครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือการคุณน้องคะการมีเพศสัมพันธ์และเจ็บนี้ก็เป็นความไม่ปกติอย่างหนึ่งนะคะของการร่วมรักนะคะการที่เจ็บมีสาเหตุอยู่ประมาณสามประการนะคะประการที่หนึ่งก็คือเป็นสาเหตุทางร่างกายนะคะ
ค่ะ อืม
ร่างกายไม่พร้อมเช่นว่าน้ำหล่อลื่นไม่ไม่เพียงพอนะคะหรือร่างกายไม่พร้อมจากสาเหตุอย่างอื่นอย่างคุณน้องคงอายุไม่เยอะเสียงยังอายุไม่เยอะนะคะถ้าคนอายุมากก็อาจจะมีความแห้งแล้วก็มีทำให้เจ็บได้นะคะ
อืม
อีกประการหนึ่งก็คือเป็นด้านจิตใจนะคะมีความเครียดความวิตกกังวลนะคะแต่สาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ต้องไปตรวจนะคะก็คือว่าเป็นโรคหรือว่ามีความผิดปกติของบางอย่างนะคะเช่น
อืม
ครับ
ว่ามีการอักเสบภายในหรือว่ามีโรคบางอย่างภายในนะคะ
ค่ะ พอจะมีอาการอะไรที่เราจะพอทราบไหมคะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างภายใน หมายถึงภายในอุ้งเชิงกรานเราไม่ปกติใช่ไหมมันจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือการการเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วก็ถ้าแบ่งเมื่อกี้พูดหลายหลายประการเนี่ยนะคะถ้าแบ่งง่ายๆก็คือว่าอันหนึ่งก็คือจิตใจอันหนึ่งคือร่างกายนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติการการตรวจไปหาหมอไปหาหมอตรวจนี่อาจจะช่วยได้นะคะช่วยแยกโรคได้เพราะไปหาคุณหมอปุ๊บคุณหมอต้องถามว่าประวัติเป็นยังไงนะคะการเจ็บปวดเจ็บมากขนาดไหนมีอาการผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วยไหมเช่นปวดประจำเดือนนะคะ
อืม ครับ
อืม
หรือว่าเจ็บทุกครั้งหรือเปล่านะคะเจ็บตอนที่สอดใส่ตื้นๆหรือสอดใส่ลึกไปแล้วนะคะซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยจะบอกถึงโรคไม่เหมือนกันนะคะจริงๆ
อืม
อืม
คุณน้องก็คงจะต้องไปตรวจดูนะคะว่าคุณน้องเป็นอะไรแน่นอนนะคะ
ค่ะ
อ๋อคือคือคือเมื่อคือเมื่อก่อนนี้นะคะ คือเวลาทำงานแล้วจะอั้นปัสสาวะนะคะ เคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อ๋อใช่
อืม
อะค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือการอักเสบของปัสสาวะคือการอักเสบของปัสสาวะนี่ทำให้มีการเจ็บปวดในการร่วมเพศได้ในกรณี <laughs> ในกรณีที่สอดใส่ลึกไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะนี่อยู่ด้านหน้าของมดลูกก็คือเมื่อสอดใส่ลึกเนี่ยสามารถถ้าเกิดความเจ็บปวดก็เกิดจากการอักเสบภายในได้เกือบหมดก็คือกระเพาะปัสสาวะนะคะหรือว่ามดลูกหรือว่าส่วนของลำไส้ก็ยังได้นะคะ
อืม
ค่ะ
แต่แต่
ฉะนั้น
การกระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่รักษาแล้วใช่ไหมคะคุณน้อง
ค่ะแต่แต่ก็ก็ปีนึงก็จะเริ่มมาครั้งสองครั้งเริ่มเป็นก็ก็เริ่มทานยาแล้วก็ทานน้ำเยอะๆค่ะ
ค่ะ อ่าเหมือนลักษณะเหมือนเขากระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังคือเขาปีนึงเขาจะเป็นอยู่สองสามครั้ง
ค่ะ ก็ฟังแล้วก็สาเหตุของการร่วมเพศที่เจ็บนะคะก็อาจจะเกิดจากกระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังได้แต่จริงๆแล้วก็คงจะต้องไปตรวจดูว่าไม่ใช่สาเหตุอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ
อันหนึ่งที่เจอได้บ่อยก็คือโรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ค่ะซึ่งเจอได้
อืม
อ๋อ
บ่อยนะคะแต่โรคนี้จะมีอาการปวดประจำเดือนร่วมด้วยควรตรวจภายในในคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะ
ค่ะ
โอ้ทุกปี
คะ ถ้าตรวจแล้วมะเร็งปากมดลูกไม่มีผิดปกตินะคะก็สามปีต่อเนื่องกันเราไม่ผิดปกติก็หลังจากนั้นก็สามปีครั้งได้
โอ้ครับ
นะคะแต่การตรวจภายในนี้ไม่ใช่ตรวจหามะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวนะคะก็ตรวจหาว่าภายในมีการอักเสบไหมมีก้อนในอุ้งเชิงกรานอะไรไหมนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ